เคล็ดลับเพิ่มไขมันดี ลดไขมันเลวทำอย่างไร พี่ปลามีคำตอบในคลิปนี้ค่ะ ไม่มีใครอยากป่วยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไขมันเลวหรือเรียกว่า แอล ดี แอล เราควรจะมีปริมาณต่ำกว่า หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร เพื่อสุขภาพที่ดี เอาแล้วมันทำยังไงล่ะคะ รู้ไหมว่าการที่เรามีไขมันชนิดเลว แอล ดี แอล ที่สูงขึ้น จะส่งผลให้เกิดการสะสมของไขมันในผนังหลอดเลือด การลดไขมันชนิดเลวทำได้ดี โดยวิธีการต่อไปนี้ หนึ่ง รับประทานไขมันชนิดดีต่อสุขภาพ ปลาถั่วเมล็ดแห้ง สอง งดรับประทานไขมันอิ่มตัว พวกเนื้อแดงอาหารแปรรูป สาม จัดการกับความเครียดให้เหมาะสม อ่าส่วนการเพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ทำอย่างไร มาฟังพี่ปลากันค่ะ ไขมันดี เอช ดี แอล บอกได้เลยว่าไขมันชนิดนี้ ช่วยลดไขมันเลว แอล ดี แอล ได้ถึง หนึ่งในสาม ออกจากหลอดเลือดแล้วก็ส่งกลับไปยังตับ ปริมาณที่เราควรมีล่ะคะ หกสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรหรือมากกว่า และแน่นอนค่ะ วิธีการที่เราจะเพิ่มไขมันดี ก็ด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควบคุมน้ำหนักตัวคือไม่ให้อ้วนค่ะ แล้วก็รับประทานสารอาหารที่มีประโยชน์มาดูแลสุขภาพเรากันนะคะ ถ้าไม่อยากเป็นโรคเรื้อรัง เชื่อพี่ปลานะคะ